สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปลาอีกรอบครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้แมคโครก็ได้เข้ามาปรับพื้นที่หน้าดินข้างออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะครับผมตอนนี้พ่อก้านกับมาเบิงอยู่พี่น้องมาเบิงมาเบิงมาแย่งซะกันตอนแรกก็เตรียม แนวตัดท่อแล้วพี่น้อง แต่ว่าแมคโครนี่ไม่ได้ขุดฮอดท่อหรอกครับผมแต่ว่าเราต้องตัดว่าเพราะ มันข้ามไปเขตแดนเพิ่นครับผมนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนแล้วก็สิได้ไปตัดครับผมเดี๋ยวไปดูไปชมกันนะว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดเสร็จแล้วครับ
ถ่ายคลิปแน่ไลฟ์สดแน่ก็อยู่น้ำกันนี่แหละนะครับพี่น้อง
ครับผม เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
ด้วยกันด้วยกันนะครับ
พ่อก้านพ่อบอสแพลวก็มาดูด้วยนะครับผมครับ กัน มาเบิ่ง
เร่งเอาคือเร่งเอา
แม่น หันบ่ถือท่อก็จะบ่ได้ตัดครับพี่น้องบ่หันบ่โดนท่อครับผม ก็จะได้ตัดตั้งแต่มันโผล่ออกมาหน่อยๆครับพี่น้องนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไอ้บ่ท่อเห็นบ่ท่อสีเงินพี่น้อง แต่ท่อตัวนี้ล่ะนี่โผล่มา <laughs> โอ้ทับไปซื้อทับไปซื้อ ให้เป็นคู่กันแท้ได้พี่น้องมัน ต้นนี้ประมาณนี้จันต้นนี้ปะ ครับต้นนี้ห้ามพี่น้อง ต้นไม้ออกแล้วนะครับต้นไม้ต้นใหญ่ๆได้ออกแล้วนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ถ้าหนังเพื่อนกับเฮ็ดทางเข้าพี่น้องจะทำทางเข้าไปหน้าเพื่อนครับผม นี่ที่แรกนึกว่าที่กดมาหอนี่ยึดด้านท่อแตกครับผมก็เลยเตรียมของมา บรรยากาศที่ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมท่อของเราแต่ว่าเราก็จะไปตัดตรงนั้นออก ตรงที่ มุมนี้พี่น้องจะพาผมพาไปเบิ่งครับผมนี่แหละครับพี่น้องนี่มุมนี้แหละ แค่ว่าไม่ให้มันโผล่เป็นที่ของเขานะครับผมนี่นะครับ เราจะตัดอยู่ฝั่งนี้ครับตัดตรงนี้เลยนี่ ตัดตรงนี้แล้วก็จะทำของงอตรงนี้ก็เอาออกเลยครับตัดตรงนี้เลยเฮ็ดของงอของว่าหมกคือเก่าน้ำใส่น้ำปกติครับผม นะครับ จะได้ทำกำแพงพอดีละคอนเทสไว้ก้อนก็ดีกันด้วยกัน จะได้กำแพงถึงตามเชือกไปเลยครับผมมัน พ่อก้านกับมาเบิง ครับผมพ่อก้าน มาดูให้บอส เพิ่นเอาไปเฮ็ดจังซี่ก็ดีขึ้นครับพี่น้องมันจะง่ายง่ายต่อเฮาพร้อมนะครับเนาะ ง่ายต่อที่เราจะทำกำแพงด้วยครับผมจังบ่ได้ยากเพิ่นเอาฮอดใช้เอาฮอดทันครับผม ครับผมแนวมัน แนวยาวไปเลยนะครับ จะพาลงไปบนข้างล่าง เพิ่นจ้างแมคโครมาขุดเลยครับผมลงทุนเอาแมคโครมาขุดเลยนะครับ ที่แรกว่าสิได้ตัดท่อก่อน ก็เลยว่ารอให้เพิ่นเบิ่งเขาก่อนว่า ท่อสิแตกบ่ก็โอเคบ่แตกก็สิเฮ็ดต่อของงอเข้าไปเลยครับผมโอเค พ่อกัน มาเบิ่งมาแย่งใส่กัน
แม็กโครแม็กโคมาเลยนะครับ
นะพี่น้อง
ทางแดนนู่นทางเที่ยว
พ่อกันก็รอก่อนเลยครับผม รอเหมือนเดิม
รอ คือเก่าครับสวัสดีเด้อนะครับ FC นะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบครับ
รอกลางแจ้งรอกลางแจ้ง แต่ก่อนผมก็เห็นแต่ FC ผู้อื่นเราก็เห็นตั้งแต่ช่องผู้อื่นเพิ่นวัดสวัสดีมือเดียว งานเราเพิ่นมีมือเดียวเด้อพอมือหนึ่งข้าจับโทรศัพท์อยู่
เมื่อข้าจับพี่น้องเมื่อข้าจับกล่องอยู่เนาะ
เดี๋ยวจะว่าโอ้ทำไมคนมีมือเดียวจะว่า
ข้าจับกล่องอยู่พี่น้อง
ครับ
จับไป
ขอให้เด้อ
มาเบิ่งมาแย่งถ่ายคลิปไปน้ำครับพี่น้องถ่ายคลิปไปน้ำ
โอ้จะได้ต้นกระเดาเด้บาน
เอาออกอยู่ต้นกระเดานะ โอ้ที่เอาออกไปปลูกไหมนะ ครับตามแนวไปนี่ครับพี่น้องครับ แนวยาวไปเลยนะครับ
ขอเลยลูก ขอเลย
แห่งไงอยู่เตี้ย แมคโครมาเลยเลยพี่น้องเนี่ยลงทุนแมคโครมาขุดเลยนะครับ จ้างแมคโครมาเลยนะครับผม จ้างแมคโครมาขุดเขตแดนเลยครับผม ครับเอาตามสบายครับผมเอาที่สบายใจ จะสบายใจเพื่อนพี่น้องสบายใจเพื่อน สบายใจให้พร้อมนะครับเนาะ เพิ่นว่าขุดก่อนแล้วถือต้องแล้วพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเวลาเขาเห็นสบายใจเลยเพิ่นเอาฮอดนี่ครับเพิ่นฮอดนี่ เวลาทำกำแพงขึ้นจะสบายไปเลย แมคโครลงพื้นที่แล้วนะครับผมนี่ลงพื้นที่ด่วนเลย เห็นปะ ถ่ายไว้พี่น้องเพื่อเป็นหลักฐานนำนะครับเนาะ พ่อการกับว่าเบิ้งน้ำอยู่ครับผมพ่อการก็มาดูแลด้วยนะครับผม พอดีแล้วพอแล้วเนาะเวลากอแพงจะสิง่ายนะ แมน
ให้ผมยกหลงลง
แมนแมน
ตามเชือก
มันจะดีคุณง่ายนะ
ว่านั่งให้ หงายเนี่ยผมเห็นดี
ห้องผิดแล้วห้องหาห้องผิดแล้ววันที่ใด ก็ว่าอยู่ดีได้แมนวันเสาร์วัน
แท่งตามเชือกแล้ว
แมนคำแพงคือตามเชือกนะครับผม แมน เพิ่นครึ่งไว้ประเทศก้อนละดีให้กันพี่น้องเพราะว่าเวลาเขาขุดสิง่ายแล้วพอเนาะ เวลาขุดมันถึงจะง่ายจะได้เห็นแดดครับผมจังมอมีปัญหา แมนจุดซุปพ่อบ่ดิ
จานสุดเห็นว่าจานพอแล้ว
พ่ออะไรเห็นบ่ โอเคจังสิง่ายมันนี่
พอเฮ็ดไป ฟังนี่มีให้หน้านะมันหาย่ามวันเสาร์ยังพอยากกัน
จังแล้วเลยเนาะแล้วเห็นกระแพงจังสิง่ายเห็นบ่ แล้วล่ะพี่น้องวันนี้ จบแล้วครับจบแล้ว
เพราะว่าถ้าผมบ่มีหยังดอก
ก็ขอพูดพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สุดนี่พี่น้องแล้วเอามาสุดนี่เด้ สุดแดนตรงนี้ ก็สิได้ไปก้นไปขุดคอพี่น้องมันก้น ตัดทออกต่อของง้อเขาก็จบ ขยะพี่น้องขยะเข้าได้นี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาเก็บอยู่เดี๋ยวไปเอาถุงเอามาเก็บขยะก่อนพี่น้องเดี๋ยวปฏิว่า ไปเอาถุงนำมาใส่ขยะก่อน ครับผมกลับมาบ้านท่านนี่พี่น้องเพิ่นขุดห้องเพิ่นก็เลี้ยวแล้วพี่น้องคือว่าปรับเชี่ยหนาดินซื้อครับผม กลับมาบ้านนี่ครับผมมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเนาะ